ข้อที่4คือคุณต้องเป็นนักเล่าเรื่องพี่นิต้ามาถึงพี่นิต้าขาย คอลลาเจนอยู่ในตะกร้าสินค้านะคะคอลลาเจนตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์ราคาเท่านี้นะคะมีส่วนผสมของคอลลาเจนแล้วก็มี L-gluta มี L-carnitine มี zinc มีอะมิโนนะคะจะช่วยในเรื่องของผิวพรรณผมเล็บนะคะใครที่มีปัญหาในเรื่องตรงนี้นะคะก็สามารถไปซื้อได้นะคะวันนี้เรามาในราคาพิเศษนะคะอยู่ในตะกร้า อันนี้คือแบบที่1อันนี้แบบที่1นะ แบบที่2ตัดไปแบบที่2โอ้โห <laughs> เอาแบบนี้เลยนะสอนแบบนี้เลยนะนะคะปุ๊บตัดไปแบบที่2แบบที่2คือ พี่นิต้าผมร่วง ผมร่วงมากเลย ผมร่วงตั้งแต่คลอดลูกเลยอะทุกคนแล้วก็ผมงอกเร็วมากใครมีปัญหาแบบนี้บ้าง แล้วก็มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือ ผิวอะผิวมันแห้ง รูขุมขนกว้างเขาเรียกว่าอะไรนะคือเหมือนกับเราอายุมากขึ้นเนาะเขาเรียกว่า มันเริ่มเข้าสู่แบบผิวมันแก่ ผิวแก่น้ำหล่อลื่นผิวมันไม่ลื่นอะนะผิวมันไม่ชุ่มชื้น แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูก ก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะทุกคนนะแต่พอเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันมากขึ้นมากขึ้นไปดูตัวเองแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเริ่มรู้สึกว่าอยากดูแลตัวเองเพราะว่าอยากให้ตัวเองอ่ะอยู่กับลูกอยากจะเป็นวัยรุ่นอ่ะอยากจะแต่งตัววัยรุ่นคู่กับลูกไปเที่ยวอ่ะนึกคนแล้วก็เลยแบบหาอยู่ว่าเฮ้ยจะหาตัวช่วยอะไรดีวะก็เริ่มมาสนใจดูแลสุขภาพ ก็เริ่มมาดูแลสนใจสุขภาพทุกคนพอเริ่มมาสนใจดูแลสุขภาพใช่ไหม มองหาอยู่นะคะมองหาอยู่ว่าเฮ้ย เอาตัวไหนดีวะ จะเอาตัวไหนดีวะที่มันแบบมาตอบโจทย์เราอะ แล้วพอไปเจอแล้วน้องคนนี้คือเราเคยขายของอยู่ด้วยกันน้องเขาก็เอาตัวเนี้ย พี่นิต้า เอาตัวนี้ไปลอง เราไปเจอเขาตัวเองหน้าเขาใสมาก โอ้หน้าเขาใสมากแล้วเขาอายุจะ40แล้วอะ เขาอายุจะ40แล้วว่าหน้าเขาใสมากเลยอะแล้วแบบว่าดูมีแบบมันเปล่งปลั่งดูมีออร่า มันมีคอลลาเจนแล้วมันมีวิตามินซีอยู่ในนี้พี่นิต้าไม่ต้องยุ่งยากพี่นิต้าเคยไปกินคอลลาเจนอยู่ตัวหนึ่งมันต้องไปกินกับชงกับน้ำผลไม้เพราะว่าคอลลาเจนมันต้องกินคู่กับวิตามินซีมันถึงจะได้ผลแต่ตัวนี้คือจบเลยนะคะแล้วมี zinc ช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมผิวผม ช่วยในเรื่องผิวผมเล็บนะคะมี L-carnitine มี L-gluta นี่เรื่องของผิวพรรณมีวิตามิน B มีครบหมดเลยเป็นสิ่งที่มันช่วยในเรื่องของวัยเราพอดี จัดเลยค่ะจัดเลยพอกินเข้าไปแล้วรู้สึกแบบรสชาติก็อร่อยทุกคน แล้วละลายง่ายละลายง่ายแล้วรสชาติก็อร่อยดีมากๆเลยแล้วกินไป1กล่องเริ่มเห็นผล รูขุมขนเริ่มกระชับ แล้วเวลาแต่งหน้าติดทนดีนะคะผิวพรรณเริ่มมันจะลื่นๆเวลาที่เรากินคอลลาเจนอ่ะผิวมันจะลื่นๆทุกคนลองไปสังเกตดู นะคะเป็นไงคะ ปุ๊บตัดไป ยังเหรอพี่นิต้ายังไม่ได้ยกเลิกเหรอ ปักหมุดอะไรไว้เนี่ย นะคะนี่คือแบบที่สอง แบบที่หนึ่งคือไม่มีเรื่องเล่าขายแบบ ตรงๆสุดยอดค่ะ แบบที่สองคือมีเรื่องเล่า ขายแบบเนียนๆขายแบบไม่ขาย <laughs> พี่ปานเลยค่ะแบบที่หนึ่งใช่ไหมใช่ไหม สุดยอดค่ะพี่ปานเลยค่ะแบบที่หนึ่ง วันนี้เราต้องมีเรื่องเล่าเราต้องเป็นนักเล่าเรื่อง ถูกต้องแบบที่สองดีกว่าน่าสนใจ แล้วมันเหมือนกับ คนจะซื้อสินค้าด้วยอารมณ์ คนจะซื้อของด้วยอารมณ์ แล้วทำให้เขากับเราเป็นเนื้อเดียวกัน ปัญหาเหมือนกันปัญหาของเรากับปัญหาของเขาคือปัญหาเดียวกัน เราจะเชื่อมโยงเขากับเราได้ด้วยการเล่าเรื่อง เรื่องเล่า ทำให้อยากรู้ ปัญหาของเราปัญหาของพี่นิต้าคือวัย40 บวก ผิวแก่ ปวดแข้งปวดขาปวดกระดูก นึกออกปะ ปัญหาของพี่นิต้าเสร็จปุ๊บปัญหาของเรากับปัญหาผู้ฟัง ใช่ ผมร่วงผมงอกเฮ้ยเหมือนกัน ปัญหาเดียวกันปัญหาของเรากับปัญหาของเขาเป็นปัญหาเดียวกันแล้วเราคือพวกเดียวกัน นึกออกปะเราเป็นพวกเดียวกัน เสร็จปุ๊บเราบอกเขาว่าเฮ้ยเนี่ยเราเจอสิ่งดีๆนะ มันดีจริงๆนะมันดียังไงอ่ะ มันดียังไงมันทำให้ชีวิตตอนนี้ของเราดีขึ้น ทำให้เราอ่ะ สดใสเฟสขึ้นทำให้ผิวเราดีขึ้นทำให้ผมเราร่วงน้อยลงทำให้เราลดการปวดกระดูกปวดข้อเข่าเราใช้ชีวิตได้ดีขึ้นเรามีความสุขกับชีวิตมากขึ้น นึกออกปะคนเห็นภาพสุดท้าย คนเห็นภาพสุดท้าย